สบายดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็สิเฮ็ดส้มปลานะ ปลาเฮาไปก้านเมื่อคืน เดี๋ยวสิให้ทุกคนไปเบิ่งปลาเฮาก้านเมื่อคืนนี้ก่อน ได้มีหลายเลิกพอได้อยู่ได้กินนะ เนี่ย ปลาเฮาไปก้านก็ได้พอได้กินนะทุกคน สิมาใส่ไว้ แล้วก็มื้อเช้าสิฟักเฮ็ดส้ม อันนี้เฮาใส่ เฮาล้างแล้วเรียบร้อยแล้ว บัดนี้สิมาฟักแล้วบัดนี้ เฮ็ดส้มไว้ เพราะว่าอยู่นาตู้เย็นก็บ่มี เฮ็ดส้มไว้มันจึงได้กินหลายมื้อนะ ฟักมุ่นๆ แล้วก็สิไปตำนี่แหละ ฟักแผ่นผู้เลินอยู่บ้านก็ได้ เขาใส่เครื่องบด แต่เฮาอยู่ไฮ่อยู่นาฟักเอา ต้องฟักคือมันมุ่นๆ เวลากินมันจั่งบ่ได้ก้าง อ่ะ ปลาของเฮาก็ฟักแล้วนะ ถือว่าฟักละเอียดนะ บัดนี้สิมาปรุงเครื่องก่อน เฮ็ดส้มปลานี่ โหกเทียมนี่ใช้หลาย เปลือง ใช้โหกเทียมหลาย เฮ็ดส้มปลานี่ เฮาต้องเฮ็ดให้มันสีเข้มๆ จักหน่อย พอรู้สึกว่าเข้มนะ มีถึงว่าขั้นเข้มเกินไป เวลามันเป็นประมาณ 2-3 มื้อนี่ก็ มันจะพอดี คันเฮาเฮ็ดพอดีแล้วมันสิจาง เวลามันผ่านไป 2-3 มื้อแล้วมันสิจาง แล้วมันก็สิคู มันก็สิเน่านั่นแหละ ตำผักเทียม ตำผักเทียมเละละเอียดเลย สิเอาปลาลง ตำ ตำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังนะ คือว่าตำประมาณ 15 นาที และหมุนละเอียดนะทุกคน ส่ำเครื่องบดพู้นแหละ บัดนี้ก็สิมาร่นใบตองก่อน ใบตองแค่นมีร่นเยอะ มันก็แตะแล้วห่อไม่ได้ ถ้ามีร่นไป บัดนี้เฮาสิมาห่อส้มปลาก่อนบัดนี้ ส้มปลาเฮาแล้วละ ได้ 10 ห่อพอดีเลย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะ ผู้ใดมีความคิดความเห็นแบบใดก็คอมเมนต์ไว้ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน